พี่น้อง ขั่วแมงจีนูน ตั๊กแตนก็มี มีทุกอย่างเด้อน่ะโอ้ยใส่ใบเตย
แมงจีซอน
แมงจีซอน แมง
อั่น แมงมันตัวเนี้ย ตั๊กแตนจั่งใด
อันนี้ ฮะ แมงมันก็มี
เออ พู้นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วน
กดกี้ก็มีเบิดทุกอย่างผสมค่ะ บินมานำไฟ
แมงรวม
ช่วงนี้แมงจีนูนมีเด้อพี่น้อง แมงจีนูนมีแล้ว
แมงจีซอนกำลังไข่นั่นน่ะ พู้นน่ะ แมงตับเต่า
ท้องไข่ใหญ่อยู่ติ ขั่วหอมๆค่ะ เดี๋ยวเก็บใบเตยไหม ไปคั่วอีกก่อน คั่วให้ยายบัดนี้ ยายบ่ได้ปรุงเครื่องเด้ อันนี้ของหลาน โอ้ยนี่ยายบ่ปรุงเครื่อง ใส่แต่ซอส ใบเตยไปใส่หอมๆค่ะ เอากระต๊อกกระต๊อกอยู่บัดน่ะ ไก่ก็ได้ ใบเดียวก็พอแล้ว ใบเตยใส่หอมๆแล้วก็ตะไคร้ อันนี้ก็มาฮ้องแมวก็รู้จักอยู่ว่าแม่นแมวน่ะ รู้จักอยู่บ่ได้ว่าอันอื่นเด้ ว่าแมวนั่นแหละ ใส่อะไรลงไป
ใส่แนวแซ่บแนวนัว
ใส่แนวแซ่บ
<laughs> ใส่แนวแซ่บ
ใส่แนวแซ่บแนวใดแซ่บใส่ลงไปค่ะ แนวใดแซ่บใส่ลงไปเลย โอ้ หอมละ หอมแล้วพี่น้อง
ถ้าให้มันแห้ง คั่วแห้งแห้งพู้นล่ะ
หอมออกนอกจอบ่ค่ะ ทางนี้หอมแล้วเด้อค่ะ ทางนี้หอมแล้ว
แซ่บอยู่ฟ้าย้านเทวดาลงมากินนำ คือจั่งเพิ่นว่า <laughs>
<coughs> ไอก่อนล่ะพี่น้อง ยังบ่ได้กินอยู่สมัครก่อนล่ะ
แต่ว่าแมงอิหยังน่ะ เบิ่งดูน่ะ
ตัวใหญ่เด้ เอ้า
จักจั่นใหญ่
จักจั่น โอ้ อยากกินไข่เนาะ ใบไข่จักจั่นก็แซ่บเดะพี่น้อง
คือโตใหญ่แท้วะ เพิ่นว่าของเพิ่นคือโตน้อยน้อยหนึ่งว่า มันแม่นแนวกินอยู่บ่ล่ะฮึ
แม่น
จักจั่นใหญ่บ่
เออ
มีสองโตพู้นเดะ
โอ้ อยู่ไสบุนั่นเนาะ อ๋อคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ
มันบ่
แมงไก่สุกแล้วสิได้รับประทานแล้วค่ะบัดนี้ค่ะ
อือ เอออีกตัวหนึ่งเห็นบ่น่ะ
พู้นน่ะ โอ้
คู่หนึ่ง
เป็นคู่ มาเป็นคู่